กราบสวัสดี เอฟ ซี เมิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ้นสุวรรณพล Channel เนาะอยู่กับบ่าวอ้นเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคน มื้อนี้อ้นก็จะมีเรื่องราวดีๆของสาวลาวเนาะที่ไปรับการປິ່นปัวอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน ซึ่งในการປິ່นปัวนั้นเพิ่นได้รับการผ่าตัดจากหมอไทยที่เก่งเนาะและเฮ็ดให้สาวลาวผู้นั้น เหมือนกับว่าได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกคนได้ใช้ชีวิตแบบปกติเนาะมื้อนี้เราก็จะมาเบิ่งเนาะคลิปของสาวลาว จะเล่าถึงประสบการณ์ แล้วก็เว้าถึงอ่าความดีอกดีใจ แล้วก็เว้าเกี่ยวกับวงการแพทย์ของประเทศไทยเนาะว่าเป็นแบบใดเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งนำกันทุกคน
กราบสวัสดีสำบายดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวไตนะคะน้องพบพ้อกับน้องโยคือเก่าจ้าเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะพี่น้อง
กราบสบายดีเนาะ สบายดีสาวโย
วันนี้นะคะพี่น้องกาซิมานำเสนอเรื่องเล่าวนะคะของ อ่าคนลาวคนหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็ เรื่องนี้ก็แบบเกี่ยวกับประเทศไทยล้วนๆเลยนะพี่น้องนะเพราะว่า เรื่องราวของสาวคนนี้นะคะก็เป็นคนสวรรณเขตนะคะเนาะเป็นครอบครัวยากจนนะพี่น้อง ซึ่งการน้องโยกาได้เคยเบิ่งคลิปของเพิ่นนะคะจากช่องไอบ่าวเตียงทองนะคะเนาะแล้วก็บ่าวเสี่ยงอีหยังนี่แหละหลายๆเป็นกลุ่มของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า ยูทูบเบอร์สวรรณเขตนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์สายบุญเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะทำคลิป สมมติว่ามีเคสที่แบบว่า หนักๆนะพี่น้องเพิ่นก็ หนักๆก็คือเป็นเคสที่แบบทุกข์ยากบ่หรือว่าเคสที่แบบว่า อ่าเกี่ยวกับแบบ เป็นหันเป็นหนี้นะพี่น้องนะคะอ่าและเคสนี้ก็ เป็นหันเป็นหนี้แล้วเพิ่นก็สิไป สัมภาษณ์หรือว่าเอามาลงคลิปในแต่ละช่องนะคะเนาะอ่าค่อนข้างที่จะคล้ายกันนั่นแหละพี่น้องนะเพราะว่าเรื่องเล่าอ่าของสาวคนนี้เพิ่นก็ชื่อว่าสาวโม่เนาะค่ะเนาะอ่าสาวโม่นี่ก็แบบอยู่กับแม่พี่น้องอยู่กับแม่สองคนนะคะเนาะเพราะว่าเป็น ครอบครัวทุกข์ยากนั่นแหละพี่น้องนะคะก็คือกับน้องโยนี่แหละค่ะพี่น้องน้องโยแบบก็คือกันนะคะเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะค่ะเนาะแต่กันอย่างที่บอกน้องโยก็ได้ฝ่าฟันโดยตัวเองเลยแหละเอ่อตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยแรกๆนะคะน้องโยก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์ก่อนเนาะตอนนั้นเนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์กับป้าแล้วก็ได้เงินส่วนหนึ่งนะคะมาเป็นค่ารถเพื่อที่จะมาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยนะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะพี่น้องอ่าน้องโยก็สู้แล้วก็ฝ่าฟันอดทนด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะอ่า
สาวโยเก่งเนาะสาวโย
แล้วก็น้องโยสิมาเว้าเรื่องราวของสาวโมนะคะก็คือเพิ่นนะคะ เป็นครอบครัวทุกข์ยากยังบ่พอพี่น้องก็ยังมาเป็นโรคหรือว่าเป็นพยาธินะคะ ก็คืออ่าตามที่ในรูปนี้เลยนะคะ พี่น้อง คือน้องโยเทาที่ไปเบิ่งคำสัมภาษณ์ของเพิ่นนะคะเนาะก็เป็นพยาธิแบบคล้ายๆแบบเป็นมะเร็งพี่น้อง
พยาธิกินกระดูก
แล้วเพิ่นน่ะให้ผ่าตัด
เป็นมะเร็งกินดูกนะคะ พี่น้องเป็นพยาธิที่แบบว่าทรมานเนาะค่ะเนาะกาเรื่องเล่าวของเพิ่นกาพ่อออกไปนะคะ
อ๋อทางท่านหมอเพิ่น
สู่สายตา เอฟ ซี นะคะบ่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาวแล้วก็คนลาวอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ให้การช่วยเหลือนะคะเนาะให้การช่วยเหลือส่งเงินมาให้นะคะ เพื่อเป็นค่ารักษา เพราะว่าเขาสงสารนะพี่น้องโยเห็นก็แบบสงสารได้พี่น้องนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือก็หลายแสนพี่น้อง ประมาณ สองแสน กว่าบาทเนาะค่ะเนาะเออจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยแดแล้วก็หลายๆคนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางสองบาวเตียงแล้วก็สองยูทูบเบอร์สวรรณเขตนี่เพิ่นจะทำเกี่ยวกับสายบุญนะคะ ก็เลยทำให้มี เอฟ ซี หลายๆคนนี่แบบช่วยเหลือนะคะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งคำสัมภาษณ์ตัวนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะตอนที่เพิ่นยังอ่าบ่ทันผ่าตัดเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวน้องยุ้ยจะเอามาเบิ่งเรื่องการที่ว่าความในใจที่ว่าเพิ่นผ่าตัดแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันจ้า
พยาธิกินกระดูก
โดย แล้วเพิ่นน่ะให้ผ่าตัด
อ๋อ อ๋อทางท่านหมอเพิ่นให้ผ่าตัดซั่นบ่
โดย
ผ่าตัดอย่างเดียวทุกคน
โดยโดยบัดนี้อันน่ะทางน้องนี่เคยผ่าตัดมาแล้วบ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าตอนไปหานั่นเพิ่นเอายาเอาหยังให้กินอยู่บ่ทางท่านหมอ
โดย เอายาให้กิน
อ๋ออาการดีขึ้นอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่ พอดีทุเลา
พอดีทุรนทุเลาแต่ว่าบ่ถึงกับหายเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
แล้วเพิ่นแนะนำให้ไปผ่าตัด แล้วก็บ่มีเงินมีคำก็เลยอยู่จั่งซี้
อืมโดยโดยโดยคืออ่าโรคนี้ถ้าไปผ่าตัดนี่ มีโอกาสจะเซา
โดยเพิ่นว่ามีโอกาสเซาปกติเพิ่นว่าถ้าผ่าตัดเนาะ
บ่เนาะ อ๋อ
คันบ่ผ่าตัดแล้วมันสิลามไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืม
แต่คันมันลามไปแล้วบ่รู้ว่าสิอยู่ได้ส่ำใดเพิ่นว่าแบบซี้
อืม
เพิ่นว่าลามไปแล้วเพิ่นก็เอาบ่ได้ คันประมาณส่ำนี้น่ะพอเอาได้อยู่เพิ่นว่า
เอาง่ายๆซะคือถ้าเราไปรักษาตอนนี้น่ะน่าจะทัน
โดย
เนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้กำเนิดแบบว่าไปจุดที่สำคัญ
โดย ยังพอປິ່นปัวได้
อ๋อ เป็นปัวได้รักษาเนาะ
แต่คันโดนกว่านี้แล้วมันสิลามขึ้นสมองเพิ่นว่าขึ้นตาแล้วປິ່นปัวบ่ได้
โอ
หมดสิทธิ์เล้ยเพิ่นว่า
คือตอนคืออันน่ะถึงสุดนั้นน่ะแม่นอ่ารักษานี่ก็บ่ได้แล้วล่ะเนาะ
บ่หายเลย โดย
โอ้โดยโดยโดยอืม อันนี้ทางท่านหมอเพิ่นแนะนำมาเนาะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นผ่าตัดอยู่เวียง
อ๋อผ่าตัดนี่ต้องไปผ่าตัดอยู่เวียงแม่นบ่เนาะ
โดยอยู่แขวงเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
ส่งมาทุกคน
อ๋อ โดยโดย
เพิ่นบอกขึ้นโรงหมอร้อยเตียงอยู่เวียง
อืม
แต่ค่าใช้จ่ายหลายน้องก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยอยู่แบบนี้
ค่าใช้จ่าย หลาย
โดย
อ๋อประมาณเท่าไหร่เนาะ
ค่าผ่าตัดน่ะสองหมื่นบาทแต่ค่าคางกระต่ายเทียมน่ะแสนหนึ่ง เพราะว่าได้เปลี่ยนคางกระต่ายเพราะว่ามันกินมาแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ ต้องเปลี่ยนยุคชุดเลย
สองแสนห้าหมื่น
โดยเปลี่ยนครึ่งหนึ่ง
เอาเอา ครึ่งหนึ่งเอาเทียมใส่แม่นบ่
โดย โดย
อ๋อ
เพราะว่ากระดูกมันเป็นรูมาแล้ว
ตอนนี้บ่
โดย
นะคะพี่น้องก็คือตอนแรกนะคะก็แบบ มีคนแนะนำเนาะค่ะเนาะว่าให้ไปผ่าตัดอยู่เวียงจันทน์นะคะพี่น้องแต่ว่า ค่าใช้จ่ายก็สูงพี่น้องนะคะแต่ว่าอยู่ไทยก็สูงคือกันได้พี่น้องแต่ว่าน้องโมนี่ก็แบบว่าเพิ่นเลือกว่าอยากมาผ่าตัดอยู่ไทยนะคะพี่น้องเพราะว่าอย่างที่บอกเลยเห็นในหลายๆเขตเนาะค่ะเนาะก็ก็ผ่าตัดอยู่ไทยก็ถือว่าหมอไทยเพิ่นเก่งนะต้องบอกว่าอันนี้เฮาบ่ได้แบบมาเปรียบเทียบนะพี่น้องแต่ว่า
แม่นแม่น
อย่างที่บอกนะพี่น้องหมอ อยู่ลาวก็เก่งอยู่ไทยก็เก่งเนาะแต่ว่านะคะ หมออยู่ไทยนี่เพิ่นค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็มีการเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดนะคะอย่างที่น้องโยกก็เคยได้ลงคลิป ตอนนั้นนะคลิปที่ว่าน้องโยลงคืออ่าผ่าตัดอาจารย์ใหญ่เนาะค่ะเนาะน้องโยก็เลยเข้าใจเลยว่าเออทำไมหมอพยาบาลที่ไทยนี่เพิ่นเก่งมากๆเพราะว่า ก่อนเพิ่นสิมาอ่าเป็นหมอเพิ่นก็ได้ไปเรียนผ่าตัดแบบผ่าตัดคนที่อ่าเป็นอาจารย์ใหญ่นะพี่น้องเนาะก็คือ การแบบจริงๆนะพี่น้องเออคือผ่าตัดคนจริงๆแล้วก็เลยทำให้แบบว่า ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ หมอไทยนี่ยอมรับว่าทั่วโลกนะคะเอออันนี้เฮาบ่ได้มาอวยนะคะแต่มันมันคือเรื่องจริงเฮาก็ต้องยอมรับเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วก็ เรื่องเรื่องนี้นะคะก็เลยสาวโมนี่ก็ตัดสินใจมาผ่าตัดอยู่ไทยก็คือบ่าวเตียงทองนะคะแล้วก็ประมาณสองคนนี่แหละพี่น้องที่ตามมานะคะมาอ่าเป็นอีหยังเขาเรียกว่า เป็นคนเดินเรื่องเลื่อนเล่าให้นะพี่น้องอ่าแล้วก็พ่อผ่าตัดกะค่าผ่าตัดกะ อ่า กะหลายอยู่พี่น้องนะคะหลายแสนอยู่แต่ว่าน้องโยนะ จะบ่เอามาเล่ามาไล่เนาะค่ะเนาะเอามาไล่แค่ว่าอันเรื่องเล่าที่ว่าผ่าตัดแล้วนะคะก็คือก็เลยไปถามอ่าสองอายเพิ่นเนี่ยก็เลยไปถามว่าเออเป็นจังไดหลังจากที่ผ่าตัดมาเนาะค่ะเนาะโน่นนี่นั่นนะคะค่าผ่าตัดก็หลายอยู่พี่น้องนะคะถ้าใครอยากอาฮู้ก็ไปเบิ่งส่องอ่าบ่าวเตียงทองเนาะค่ะเนาะเออแต่ว่า อย่างที่บอกแล้วพี่น้องการเท่าที่น้องยูได้เบิ่งกามีการลดราคาราคานะพี่น้องหมอไทยเพิ่นก็สวยแดนะสวยคือแบบว่าบ่ได้เอาเต็มหั้นนะบางอย่างเพิ่นก็สงสารเนาะค่ะเนาะน้องยูก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณอ่าหมอนะคะเพิ่นก็ไปผ่าตัดอยู่ขอนแก่นได้พี่น้องก็ขอบคุณแทนน้องโมนะคะเออในฐานะคนลาวคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวไปฟังคลิปนี้นะคะอ่าหลังจากที่ผ่าตัดอ่าแล้วนะคะเนาะแล้วก็ใช้เวลาอ่าเขาเรียกจังไดอะฟักฟื้นนะพี่น้องก็เดี๋ยวไปฟังความประทับใจหรือว่าอีหยังของสาวโมนะคะพูดถึงอ่าหมอที่ไทยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังใดไปฟังกันจ้า
อะไรก็ยิบข้างขึ้นไปนี่บ่
โดยเพราะว่าเพิ่นได้ดัดคางเขาทิ่มเด้
โอ
ก็น่าจะวาง้ต่อกันว่างี้นะ
แต่ว่าข้างนี่ยังอันเก่าอยู่บ่
คางเทียมเบื้องนี้นะเบื้องนี้นะคางเฮาเอง
ข้างข้างแท้
โดย
เบื้องฝั่งซ้ายนี่ข้างเทียม
โดย
อ๋อเป็นแก้วนี่ก็ยังคือเก่าอยู่บ่
บ่มี
เอ้าแก้วปลอมบ่เดี๋ยวนี้นะ
ยังบ่มีแขว
แก้วอันทั้งเทิงอันนี้ฉันน้อง
ทางเทิงน่ะแขวเฮาแต่ทางลุ่มนี่บ่มี
คือข้างล่างนี่ตั้งอ่าบ่ว่าซ้ายขวานี่เพิ่นแยกออกเบิดเลยบ่
แม่นยังเหลือสามเล่มข้างล่างนี่
ฝั่งขวาโอ้เพราะว่ามันเพิ่นไล่มาตามซี่โครงเลยนะนี่เนาะ
โดย
อืม
กายนั้นก็คือบ่มี
ใช้ฟันปลอมมาเนาะ
โดยใช้ความคิดก็เลยว่าสบายใจแล้วก็กินข้าวก็หลายขึ้น
เอาง่ายๆจากจุดที่เราเคยเป็นทุกข์เนาะ
โดยแม่น
จุดที่เคยเป็นทุกข์ตอนนี้เราปล่อยวางไปแล้ว
แม่นเราบ่ได้คิดหยังเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเราบ่ได้คิดหยังเนาะแต่เราก็กลับมาอ่าเติมพลังหรือว่าเติมความสุขให้กำไรอ่าของตัวเอง
โดย แม่น
หากินข้าวกับน้ำก็คือว่าดีขึ้นเนาะโอ
โดย้
พี่น้องเอ้ยแม่นแท้อันนี้แหละคือว่าคนเราถ้ามีความทุกข์น่ะ
แม่น
อ่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะมันก็กินข้าวน้ำซ้ำปากบ่ค่อยแซ่บ
แม่น
อ่าตามมากับร่างกายนี่ได้เนาะจอยผอมโซตามมากับโรคภัยไข้เจ็บได้
อีกอย่างก็แบบว่าเราก็มันมีบาดเจ็บบาดบ่เจ็บเนาะมันก็บ่อยากโอเคช่วงนั้นก็
แม่น
แต่แบบว่าช่วงนี้เราบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด
อืม โดย
ก็กินข้าวแซ่บ
อืมถือถือว่าสุดๆเลยนะน้องๆเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ทำได้ชีวิตใหม่
ทำได้ชีวิตทำเกิดใหม่แล้วเนาะกันใช่ว่าเพราะว่าหนึ่งมาการใช้จ่ายนี่เท่าไรเนาะเท่าที่นี่
แม่น โดย ก็
ยอดรวม
สองแสนปลายเพิ่นช่วยนำคันเพิ่นบ่ช่วยน่ะสิกว่าอยู่
สองแสนปลาย
โดยเข้าใจ
อ๋อ บ่ได้รวมบวกที่ว่าเพิ่นช่วยนำได้นี่เนาะ
โดยบ่ได้รวม
เพิ่นบ่ช่วยนี่ยังยังสิเพิ่มอีกนี่เนาะ
แม่นเพิ่นบ่ช่วยก็เกือบสามพู้นแหละ
อืมโอ้ถือว่า
สิประมาณนั้นเพราะว่าค่าคางเทียมก็แปดหมื่น
เฉพาะคางเทียมอะ
โดยแต่เพิ่นเอานำสองหมื่นห้า
โอ้ป้ารถหลายแท้เนาะ
โดย
ป้ารถ ปานอันนี้เลยนี่เนาะ
โดย
เออเรือเนาะถือว่าทางผู้ใหญ่แต่ว่าทางเพิ่นก็ ช่วยๆดอๆเด้นี่พี่น้องเอ้ย
ถือว่าเราก็โชคดีอยู่
อืม เนาะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเพิ่นก็ช่วยนำ
อื
ท่านก็เสียหลายกว่านี้อยู่
ม โดยโดย
คืออ่า การผ่าตัดก็คือผ่านไปโดยดีนะคะพี่น้องเออผ่านไปโดยดีแล้วก็ อ่าอย่างที่บอกแล้วผ่าตัดบ่กี่มื้อนี่แหละพี่น้องก็ น้องก็ สามารถฟักฟื้นได้เนาะค่ะเนาะเออแล้วก็ และที่สำคัญนะคะเงินที่เป็นค่าผ่าตัดนะพี่น้องเป็นเงินของ เอฟซี
เงินจาก
นะคะพี่น้อง
เอฟซี
จริงๆคือแบบว่าโอ้แบบน้องยก
ที่เพิ่นช่วยเหลือเนาะทุกคนเนาะ
โคตรซึ้งอะเนาะโคตรซึ้งว่าในโลกเฮาใบเนี้ยนะเพิ่นเห็นว่า เพิ่นบ่เคยปล่อยให้มนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าลำบากมากๆหั้นนะพี่น้องแบบ มันมันมันปล่อยบ่ได้ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะคือแบบมีคนสงสารเยอะมากแล้วก็ อ่าเป็นค่ารักษาส่งเงินเป็นค่ารักษาสาวโมนี่โอ้เกือบๆ สามแสน บาทเลยได้พี่น้องและที่สำคัญนะหมออยู่อ่าโรงพยาบาลอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ลดราคา ลดราคาบางอย่างนะคะอย่างเช่นคางกระไตพี่น้องที่น้องโยอ่าน้องโยได้ฟังนะเท่าที่จับใจความได้ก็คือคางกระไตนี่ แปดหมื่น แต่ว่าเพิ่นก็ลดให้เหลือ สองหมื่นห้าพัน เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่าต้องผ่าตัดออกหมดเลยอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละนะพี่น้องนะกะนี่นี่บอกเลยว่าครับปลื้มพี่น้องนะคะนี่ก็คือความอ่า เก่งนะคะที่หมอไทยเพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ ในด้านการผ่าตัดเอยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเอออันนี้เว้าเว้าแบบเว้ามากกับแบบ บ่หมดดอกพี่น้องนะคะกะโอเคนะคะพี่น้องคลิปนี้กาน้องโยกาสิขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้เนาะคะเนาะแล้วพบพ้อกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า
เจ้าเนาะ บ่าวอ้นก็ได้เบิ่งคลิปของสาวลาวเพิ่นได้เปิดใจเกี่ยวเว้าเกี่ยวกับอ่าเคสที่เพิ่น อ่า ไปผ่าตัดอยู่ประเทศไทยเนาะก็คืออยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะทุกคนเนาะอันนั้นก็เพิ่นก็เป็น อ่า เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นมะเร็งเนาะเจ้าเป็นมะเร็ง บริเวณอ่าแถวนี้เนาะ ก็เป็นหนักเติบเนาะก็ไปผ่าตัดรับการผ่าตัดอยู่ประเทศไทยหมอเพิ่นก็เก่งเนาะเจ้าเพราะว่า เป็นเชี่ยวชาญอีหลีเนาะจึงสามารถผ่าตัดเปลี่ยนคางกระไตแล้วก็เฮ็ดให้อ่าโรคร้ายได้หายไปเนาะทุกคน ก็อันนี้ก็สุดยอดอีหลีเนาะหมอไทยเนาะวงการแพทย์จากประเทศไทยเนาะ แล้วก็ ขอขอบใจเนาะอัน ขอขอบใจท่านหมอทุกท่านเนาะที่ช่วยน้องเนาะทุกคนเนาะแล้วก็คลิปแล้วก็ได้เห็นถึงการมีน้ำใจเนาะน้ำใจของคนไทยเนาะทุกคนเนาะทุกคนที่ช่วยก็ขอให้เจริญเจริญเนาะมีสุขภาพแข็งแรงได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะทุกคนเนาะ มีแต่ความสุขเด้อ เพราะว่าเงินที่เพิ่นอ่าเอามาผ่าตัดเนาะน้องเพิ่นก็ได้เล่าว่า อ่าเป็นเงินจาก เอฟ ซี จากประเทศไทยเนาะ แล้วก็ต่างประเทศเพิ่นได้ช่วยช่วยเหลือเนาะค่าผ่าตัดเพิ่นก็ เป็นเงินเกือบ สามแสน บาททุกคนเนาะก็หลายเติบเนาะถ้าเป็นตกเป็นเงินลาวก็ร้อยปลายล้านนะทุกคนเนาะก็ได้ช่วยชีวิตอ่าจากคนที่แบบบ่มีความหวังเนาะก็เฮ็ดให้กลับมีความหวังก็ใช้ชีวิตแบบอ่าปกติเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ได้ขอบใจอีหลีเนาะจากอ่าในฐานะคนลาวคนหนึ่งก็ก็ขอขอบใจทางอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่ช่วยเหลือซุกยู้ต่างๆเนาะทุกคนเนาะเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามีเพียงเท่านี้เนาะบ่าวอ้นก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะถ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นเนาะแน่เนาะเจ้าคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย